สวัสดีครับ มาตกปลาแล้วครับ นี่ไงโดนเลย ไฟป่าไฟดีเลยครับ โดนครับ นี่เลยนี่เลย เดี๋ยวผม เอาให้ในปลาเนี่ยผมไม่เอา สวัสดีครับ มาตกปลาแล้วครับ จะเลาะตีกระสูบตามประตูน้ำบ้างนะครับ แม่น้ำนี่โอ้โห น้ำมันขึ้นครับน้ำมันกระจายครับช่วงนี้ปลามันน่าจะกระจายมีหมายนะครับนี่หมายที่หนึ่งนะ ผมจะตีประมาณ3หมายครับ พอดีว่าพวกส่งข่าวมามีตัวครับมีตัว ไป จะตกเลยไม่พูดมากแล้ว นั่นไงปลาโอ้โห ลูกปลาวะ นี่ไงโดนเลย มีตัวนะครับนี่ โอ้ไฟดีด้วย ยกครับ มาแล้วครับแต้มแรกไฟดีเลยครับ นี่นะครับ เก็บครับเก็บครับไฟดีเก็บครับ เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้า ไฟป่าไฟดีเลยครับ อันนี้ทอดได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ แจ๋วเลยแจ๋วเลย โอเคครับลุยต่อครับ โดนครับ หมายแรกเลย โอ้ปลาไฟดีนะนี่ นี่เลยนี่เลย ไฟดีเลยครับเดี๋ยวเก็บปลาคนหนึ่งนะครับ ไหนนะยายไม่มีปลาเลยนะ ขึ้นไม่หมาเลยแล้ว
ก็ได้มาแคบ
เดี๋ยวผม เอาให้ในปลาเนี่ยผมไม่เอา เอ้ย เอาไปลาบยายเอาไปลาบ
โอ้ยไปนั่นเอากลับเลย นั่นน่ะปลา
มันจะกระเด็นออกไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
ผมกินเบื่อแล้วปลากระสูบอะ
ใจเนี่ย อยู่บ้านนี่เหรอ
ผมอยู่บางน้ำ เนี่ยยายนะไปลาบกินอะเอา
จ้า
ผมไปละ
จ้า
เอาละครับ คลิปนี้นะครับ <coughs> ก็2 แต้มเนาะ มันยังพอมีตัวนะครับกระสูบแบบตามประตูน้ำน้ำมันขึ้นครับมันก็เลยไหลลงคลองที่มาจากแม่น้ำนะครับไปอยู่ตามประตูน้ำครับ เหนื่อยขยี้ครับ ยังไงรบกวนเช่นเคยครับ ไลค์แชร์ติดตามจะเป็นกำลังใจในการทำช่องนะครับ ขอบคุณครับ <coughs>